ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Let's Play เหมือนเดิมนะ เอาเรา speedrun อันนี้ดีกว่า ไม่อะ จะทำไม เนี่ยเรา อันนี้ผม checkpoint ไปแล้วนะไปกันเลย ไปกันเลยฮะ ขอโทษนะ กันเลยนะฮะ อันนี้สกายบล็อกนะฮะสกายบล็อก ย่อ อันนี้เหมือนว่ากาไอแลนด์เลย checkpoint ไปแล้ว ฮึ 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 จะถึงไหมจะถึงไหมถึงด้วย มากันต่อนะ ย่อเอียดเอียด เคแป๊บนึง ก็